ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอค่ะ ลายนพเก้าสีส้มสวยๆจ้า สีส้มสีส้มพีชเลยนะคะ คุณลูกค้านะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะขออนุญาตจัดส่งสินค้านะคะ ให้กับคุณพี่เนาะคุณพี่ตุ้มนะคะ อยู่อำเภอนะคะอำเภอพลนะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะที่สั่งซื้อนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ คุณลูกค้าคะสีส้มนี้นะคะ จะเป็นแบบว่าส้มพีชส้มอมชมพูส้มสวยค่ะ ส้มที่สวยค่ะ คุณลูกค้าขาละมุนมากๆ เป็นสีส้มที่สวยแล้วก็ละมุนสุดๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจเนาะหาผ้าเนาะไปตัดผ้าถุง <laughs> หาผ้าไปตัดผ้าถุงพี่จ๋าผืนนี้สวยค่ะ เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอนะคะ คุณลูกค้าค่ะหน้ากว้าง 100เซนติเมตรหน้ากว้าง 100เซนติเมตรนะคะ คุณลูกค้าค่ะความยาวอยู่ที่ 180เซนความยาวอยู่ที่ 180เซนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งดูด้านในค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ด้านในเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในนะคะ นี่เลยค่ะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ นี่เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่ง พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้านะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราทุกท่านเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ยินดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ นี่เลยค่ะ 690 บาท 690 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ และที่สำคัญเนาะ มีของขวัญของฝาก มีของขวัญของฝากสุดพรีเมียมมอบให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะยินดีมากๆเลยนะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจเนาะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้ารุ่นนี้นะขอบอกเลยว่าอบนิ่มให้เรียบร้อย อบนิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าสามารถส่งตัดได้เลย ไม่ว่าจะส่งตัดเป็นแบบว่าชุดแสกก็ได้ หรือว่านะคะจะตัดเป็นผ้าถุงสวยๆนะคะ ตัดได้เลยคุณลูกค้าคะผืนนี้สวยมากเนาะสวยเนาะ <laughs> สวยจริงค่ะ สวยจริงลายนพเก้านะ อันนี้เรียกว่าลายนพเก้านะพี่จ๋าลายนพเก้าจะมีสองสี ลายนพเก้านะคะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยที่จัดจำหน่ายอยู่นะคะ มี2เฉดสีสีกรมแล้วก็สีส้มนี้แหละค่ะที่สวยที่สวยแล้วก็พรีเมียมสุดๆนะคะ ที่พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 0890416008 นะคะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคุณลูกค้าจ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 นะคะ หรือว่านะคะคุณลูกค้าเนาะมันมีหลายเฉดสีเนาะคุณลูกค้าดูคุณลูกค้าชมได้เลยนะ ถ้าชอบนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้นะ มีหลายลาย มีหลายลาย มีลายลิซ่าลายขอ ลายขอดอกรัก ลายขอพระเทพนะคะ คุณลูกค้าขาได้อีกหลากหลายลายเลยนะ มีให้เลือกให้ชมเยอะเลย ฝากนะคะ ฝากดูรีวิว ฝากดูรีวิวทั้ง 3,000 กว่ารีวิวเลยคุณลูกค้าคะฝากด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะ คุณลูกค้าคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย ได้ดูได้ชม ได้ดูได้ชมงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้นะคะ ในทุกๆวันค่ะ คุณลูกค้าขามีมาให้นะคะ พี่ๆเนาะได้ดูได้ช็อปกันเยอะแยะมากมายหลากหลายแบบหลากหลายคอลเลกชันสนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหน ทอมือทอเครื่องมีหมดคุณลูกค้าค่ะถ้ารุ่นนี้นะคะ ขออนุญาตแจ้งก่อนว่า ถ้ารุ่นนี้เป็นผ้าทอเครื่องเนาะเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอนุ่มผิว ราคา 690 บาท ถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบรุ่นนี้แนะนำค่ะ หรือว่านะคะจะเป็นแบบว่ามี texture มีน้ำหนักนิดนึงคุณลูกค้าค่ะแนะนำเป็นผ้าทอเครื่องลายแพรวาเหมือนที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะ เป็นแบบนี้เลยเนาะมันจะเป็นแบบว่าผ้าที่แบบมีน้ำหนัก มีเนื้อฝ้ายที่เยอะกว่ารุ่นผ้ามัดหมี่เพราะว่าตัวนี้เป็นผ้าทอขีดยกดอก ราคาค่าผ้านะคะ ราคาค่าผ้า 990 บาท สามารถนะคะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลย ถ้าแบบนี้ที่คุณลูกค้าเห็นอยู่จะเป็นผ้าถุง จะเป็นผ้าถุงพร้อมใส่คือติดตะขอแล้วสวยเลย คือใส่ออกงานได้เลยค่ะ เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เลย คุณลูกค้าก็แค่ไป adapt ใส่กับเสื้อที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเสื้อลูกไม้เสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายคุณลูกค้านำไปสวมไปใส่ได้เลยนะคะ ราคาผ้าถุงนะ 1,490 บาทจากโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะ จากปกติ 1,790 บาท หรือว่าจะเป็นทางด้านผ้าทอมือที่อยู่ด้านบน ผ้าทอมือสีตะกอ ผ้าทอมือแท้100%สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบความพรีเมียมสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบความพรีเมียม ชอบความพลิ้วไหวนุ่มๆ คุณลูกค้าจ๋าเลือกรุ่นนั้นเลยนะ 1,590 บาท 1,590 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ และที่สำคัญเนาะคุณลูกค้าค่ะ สนใจสั่งเป็นผ้าตัดชุดคือ match กับเป็นผ้าอีกหนึ่งรุ่น match กับสีไหนอะไรยังไง คุณลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามได้ นุ่มจัดเซตจัดชุดไว้รอเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเนาะถ้าผ้าตัดชุดนะคะ ก็ประกอบไปด้วยผ้าที่สำหรับตัดผ้าถุงใช่ไหมแล้วก็เป็นผ้าตัดเสื้ออีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็คู่กันเนาะ1,290 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าค่ะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านทั่วไทยเลยค่ะ จัดส่งฟรีพื้นที่ห่างไกลอะไรยังไงเราไม่ได้บวกเพิ่มนะคุณลูกค้าค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 หรือว่าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป EP ต่อไปนะคะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ตุ้มนะคะ อยู่อำเภอเมืองอำเภอพล จังหวัดขอนแก่นจ้า ขอบพระคุณมากๆเลยนะ คลิปต่อไป EP ต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านใดเนาะที่นะคะมาช่วยอุดหนุนสนับสนุนสินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าจ๋ารีบๆโทรเข้ามานะ 0890416008 ชอบผืนนี้แจ้งได้เลย ลายนพเก้าสีส้ม ลายนพเก้าสีส้ม 690 บาทจ้า โอเคนะ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป EP ต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ